สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการตะกรุดโทนธรรมชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นรายการตะกรุดโทนธรรมชัยได้นำเสนอเรื่องราวของตะกรุดโทนธรรมชัยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์จากการเช่าบูชาหรือภารกิจต่างๆที่หลวงพ่อธรรมชัยได้มอบให้กับสาธารณประโยชน์ที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลน่านและก็โรงพยาบาลอื่นๆและก็โรงเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารก็ดีนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าปัจจุบันนี้ความนิยมของตะกรุดโทนธรรมชัยนั้นได้ขยายวงกว้างออกไปอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็ถือโอกาสสบายดีพี่น้องชาวสปป.ลาวที่อยู่ เป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยเราแล้วก็ พี่น้องคนไทยที่ไปอยู่ต่างแดนไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะครับแล้วก็กัมพูชาก็ดีนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสได้รับสายจากญาติโยมที่โทรมาจากสปป.ลาวโทรมาสั่งเช่าบูชาทั้งจากเชียงของแล้วก็ฝั่งสวรรณเขตแล้วก็อีกหลายๆแขวงที่อยู่สปป.ลาวนะครับแต่เสียดายโอกาสในการจัดส่งนั้นลำบากนะครับ แต่ทางด้านมาเลเซียก็โทรเข้ามานะครับคือทางมาเลเซียนี่ใช้วิธีการในการส่งไปที่ปน สุไหงโกลกแล้วก็ทางนู้นก็ข้ามฝั่งมารับนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยไปรษณีย์ในการจัดส่งตะกรุดโทนธรรมชัยไปให้ญาติโยมที่สนใจเช่าบูชาและก็ร่วมบุญกับหลวงพ่อธรรมชัยในการนำปัจจัยไปมอบให้กับโรงพยาบาลนั่นเองนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมานั่งคุยกับหลวงพ่อธรรมชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอถือโอกาสกราบนมัสการท่านตรงนี้เลยนมัสการหลวงพ่อครับ สืบเนื่องจากว่าตอนนี้มีความนิยมในเรื่องของตะกรุดโทนธรรมชัยเป็นอย่างมากนะครับไม่ใช่แต่ในประเทศไทย แผ่ขยายไปถึงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องคนไทยที่ไปอยู่กัมพูชา แล้วก็มาเลเซียได้โทรเข้ามาซึ่งผมเป็นคนรับสายเองนะครับก็ เห็นใจหลายท่านที่เช่าบูชาแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ส่งไปถึงสปป.ลาวแต่มาเลเซียก็ยังพอส่งไปที่ฝั่งใต้สุดของประเทศไทยนะครับทีนี้อยากจะคุยกับหลวงพ่อในเรื่องของ คาถาให้กับญาติโยมที่ รับชมอยู่ได้ทราบอย่างลึกว่า คาถาที่หลวงพ่อเคยบอกว่าเป็นแมวพลิกตัวใช่ไหมครับนั้นเป็นยังไงมีที่มาที่ไปยังไงครับหลวงพ่อ
เออขอเจริญสุข อุบาสกอุบาสิกา ผู้สนใจ ทางพุทธศาสนา
ครับ
ที่ รายการช่องทีวี
ครับ ไอ พี เอ็ม
ไอ พี เอ็ม
ครับ
ได้เข้ามาเจาะกับตัวหลวงพ่อ
ครับ
ซึ่งอาตมาภาพเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ครับ
ดอยอธิษฐาน ภูปันวา จังหวัดน่าน
ครับ
แล้วขอเจริญพรญาติโยมที่ญาติโยมเข้ามาถามว่าตะกรุดโทนธรรมชัย
ครับ
รุ่นพลิกชีวิต
ครับ
คำว่ารุ่นพลิกชีวิตนั้นมาเป็นคาถาก่อนแรก
อืม
คือคาถาประสานกระดูก
อืม
ที่กระดูกแตกหัก
ครับ
เราใช้คาถาเวทมนต์
อืม
รักษาเป่า
ครับ
ที่ลูกศิษย์ได้เจ็บป่วยหรือแข้งขาหัก
อืม
ใช้คาถาประสานกระดูก ญาติโยมก็เดินได้
ครับ
แต่ถ้าภาษาเหนือเราพูดกันง่ายๆว่า คาถาแมวพลิกตัว
อ๋อ
คนพลิกใจ
ครับ
ชะตาพลิกชีวิตใหม่
อืม
เจ้าตำรานี้คือหลวงปู่ขัน
อ๋อ
อดีตเจ้าวาดวัดศรีพันต้น
ครับ
ท่านได้มอบคาถาอันนี้ให้อาตมาภาพสมัยเป็นเณรน้อย
อืม
อยู่กับหลวงปู่
ครับ
ขันธสุภาจโลภิกขุ
อืม
แต่ซึ่งอาตมาภาพนั้นสมัยก่อนบวชเป็นสามเณรน้อยอยู่กับหลวงปู่
ครับ
แต่พศสองห้าหนึ่งแปด
หนึ่งแปดนะครับ
ได้ออกจากวัดศรีพันต้น
ครับ
สองห้าสามเก้า
ครับ
แต่ทางนั้นทางนี้หลวงปู่ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าเณร
ฮะ
คาถาแมวพลิกตัวคนพลิกใจชะตาพลิกชีวิตใหม่นั่น
ครับ
มันเป็นคาถาถ้าเราจับแมวโยนขึ้น
อืม
หรือจับแมวโยนลงแมวจะต้องพลิกตัว
อ๋อ
เปรียบเสมือนว่าใบคว่ำหงายตายเป็ด
ครับ
คนเรานั้นทำว่าแมวพลิกตัวให้คนพลิกใจให้คนเรากลับใจนั่นถ้าว่าแมวพลิกตัวคนเราล้มแล้วแต่พลิกได้
ครับ
ยืนได้
อืม
ไม่อับ
ครับ
ไม่เฉา
อืม
แมวพลิกตัวคนพลิกใจ คนพลิกใจนั้นเปรียบเสมือนคนที่ชั่ว
ครับ
หรือว่าพูดยาก
ครับ
พ่อแม่สอนไม่เอา
ครับ
หรือกิจการดีแต่ไม่คล่อง
อืม
หรือกิจการคล่องแต่ไม่ดีขึ้น
อืม
แปลว่าคนพลิกใจ
ครับ
พลิกใจคนเราเกิดมาต้องก้าวหน้า
อืม
อย่าถอยหลัง
ครับ
แมวพลิกตัวคนพลิกใจชะตาพลิกชีวิตใหม่
ครับ
ชะตาพลิกชีวิตใหม่เหมือนต้นไม้
อืม
เราดูมันเฉาเหมือนจะตาย
ครับ
แต่ถ้าเราพรวนดินขึ้นรดน้ำขึ้น หน่อละหันตาเกิดยอดใหม่
อืม
หน่อเกิด
ครับ
ใหม่อันนี้แหละคือแมวพลิกตัว คนพลิกใจชะตาพลิกชีวิตใหม่ เราอย่ารอคอยโอกาสแต่โอกาสให้เราเดินหน้าแต่เราต้องพลิกใจแล้วก็มีความก้าวหน้าสูงภาษาเหนือว่าแมวพลิกตัวคนพลิกใจชะตาพลิกชีวิตใหม่เจริญพร
อืม ครับ ถ้าฟังจากข้อมูลที่หลวงพ่อให้เมื่อสักครู่นี้หมายถึงว่าเหมือนกับว่าคาถานี่เป็นจะเน้นทางด้านค้าขายเป็นหลักแต่เท่าที่สัมภาษณ์มาหลายท่านที่มีประสบการณ์เนี่ย ทำไมถึงได้รอดชีวิตก็มีครับในทางแคล้วคลาดก็มีครับหลวงพ่อ
อ่าอ่าเจริญพรคำว่าแมวพลิกตัวนั่น
ครับ
ถ้าญาติโยมเช่าตะกรุดโทนธรรมชัย
ครับ
รุ่นพลิกชีวิต
ครับ
แต่เน้นการว่า จะพลิกชีวิตตอนไหน
ครับ
ถ้าเรามีสัจจะอยู่ที่ใจ
ครับ
ถ้ามีสัจจะอยู่ที่ใจความพลิกตัวคือเกิดขึ้นง่าย
อืม
เปรียบเสมือนว่าญาติโยมจะไปค้าไปขาย
ครับ
เราต้องมองว่าตัวเราทำอะไร
ครับ
ตั้งใจค้าขายไหม
อืม
แต่ค้าขายมีศีลธรรมไหม
ครับ
แต่ถ้ามีศีลธรรมคิดนึก
ครับ
สัจจะที่ใจการค้าขายก็คล่อง
อืม
บางคน หรือญาติโยมบางท่านมีน้ำตาไปหาอาตมาภาพที่วัด
ครับ
ไปขอเช่าตะกรุดโทนธรรมชัย
ครับ
รุ่นพลิกชีวิต อาตมาภาพอาตมานั่น มีแต่คาถาแบบเมืองล้านนาที่หลวงปู่สอน
ครับ
ที่หลวงปู่สอนให้เวทมนต์
ครับ
แต่แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าการพลิกตัวถ้าคนเรามีความตั้งใจ
ครับ
นิดหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ามีสิ่ง เปรียบเสมือนว่าตะกรุดนี่แหละ
ครับ
ที่ประกอบใจให้เรา ทำเรามีความเชื่อมั่นได้
ครับ
ก็มีความสัจจะธรรมเกิด
อืม
ก็พลิกตัวได้เหมือนกัน
ครับอืม
แต่ที่ญาติโยมถามว่าการค้าขายก็คล่อง
ครับ
แต่ทำไมลูกศิษย์เช่าไปปั๊บ ติดไม้ติดตัวไปปั๊บ
ครับ
ไปเจออุบัติเหตุบางส่วน
อ่าใช่ครับรถนี่แทบจะเป็นเศษเหล็กเลย <laughs> ไม่รู้จะรอดมาได้ยังไงนะฮะ
แต่ว่าทางนั้นทางนี้อาตมาภาพอามาก็ไม่ได้ถือว่าอาตมาเก่งเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าคนเรามีมนต์คาถาสัจจะที่ใจ
ครับ
รถนั้นถึงจะเป็นเศษเหล็ก
ครับ
แต่ถ้าคนเราใช้หรือขับถ้ามีสัจจะอยู่ที่ใจมันก็รอดออกง่ายที่สุดเลย
ครับ อืม
รถบางคัน
ครับ
เห็นลูกศิษย์ไปคุยที่วัดหลวงพ่อจำผมได้ไหมที่ผมมาเช่าตะกรุด
อืม
แต่อามาก็จำได้แต่ว่าญาติโยมก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
เอารูปรถให้ดู
ฮะ
หลวงพ่อจะรอดไหมรุ่นนี้ อามาเลยถามใครขับ
ครับ
ที่แรกอามาเลยถามว่า อาหนูขับไหมอามายังไม่กล้าถามอ่ะ
ครับ
แกคุยเรื่องทุกอย่างก่อนก็ว่าผมเนี่ยขับเอง
อ๋อ
รถซื้อมาหลักสิบล้านขึ้น
อ่าเป็นรถสปอร์ตเลยนะฮะ
หลักห้าล้านขึ้น
ครับ
สามล้านขึ้น
ครับ
แต่รอดตายกันแบบ ปาฏิหาริย์
ครับเรียกว่าอัศจรรย์มาก
เจริญพร
ครับอืม
นะ
นั่นนั่นก็น่าจะเป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งของการนำปัจจัยนะครับไปช่วยโรงพยาบาล
อ่าเจริญพรแต่เรานำปัจจัยนั้นไปช่วยเครื่องหัวใจ
ครับ ครับ
ช่วยต่อหายใจคนป่วย
อืม
แล้วคนที่เจออุบัติเหตุก็รอดออกมาแบบหงุดหงิด
อืม
ภาษาเหนือว่าชุบชีวิตผู้ป่วย
ครับ
ผู้เช่าก็พลิกชีวิตที่ดีเปรียบเสมือนแมวพลิกตัว
อืม ครับ
คนพลิกใจชะตาพลิกชีวิตใหม่
อืม ครับ ก็คือแล้วนอกจากนั้นเท่าที่ทราบมาก็คือว่ามีคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ท่าน ใช่ไหมครับ
เออเจริญพร ญาติโยม จะเข้าไปถามอาตมาเป็นประจำหลวงพ่อ มีวัดไหนบ้างที่เข้าไปปลุกเสก
ครับ
แต่จริงๆนั้น พระสงฆ์
ครับ
องค์ข้าเจ้าไปปลุกเสกทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดรูป
ครับ
แต่ละรูปเข้าไปไม่พร้อมกัน
อืม ต่าง ต่างวาระกัน
ต่างวาระ
ครับ
บางองค์ อายุสังขารก็แก่
ครับ
อาตมาภาพก็เลยนำมวลสาร
อืม
หรือจีวร
ไปหาท่านถึงที่
บางส่วน
ครับ
ไปกราบหลวงพ่อขอให้มีความลงเมตตา
อืม อธิษฐานจิตให้ด้วย
อธิษฐานจิตให้
อ๋อ ครับ
ก็เปรียบเสมือนว่ามีคนโยมถามว่าหลวงพ่อ มีลูกศิษย์ จากเมืองอุตรดิตถ์
ครับ
กับเมืองแพร่เป็นตะเข็บใกล้กัน
ฮะ อืม
แต่ลูกศิษย์คือเล่นเจ้าเวหา
ครับ
ลอยบนฟ้า
อ่า คือพารามอเตอร์
พารามอเตอร์
ครับ เป็นนักเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะ
เออนักบินกีฬาประเภทหนึ่ง
ครับ
นะคุณโยมนะ แล้วก็ไปติด สายไฟฟ้าแรงสูง
ครับ
แม่เมาะ
อ่า
ติดแต่หกโมงเย็น
อ๋อ
ถึงสามทุ่ม
ครับ
ยังลงยังไม่ได้ไฟดับทั้งคืนทั้งวัน
อืม อืม
ลูกศิษย์บอกว่าผมน่าจะตายแล้วหลวงพ่อ
อืม ครับ
แต่มีอะไรไม่รู้อุ้มลงมาเหมือนเปรียบเสมือนว่า ตัวเบาบาง เหมือนว่าอุ้มโดยแบบรอดชีวิตแบบปาฏิหาริย์
อืม อืม
อามาก็ถามว่าใครก็แกว่าตัวผมเองนี่แหละแกว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็เลยขอไปเป็นลูกศิษย์อาตมาที่วัด
ครับ
ก็เลยวัดตะกรุดโทนธรรมชัยเดี๋ยวนี้ที่ลูกศิษย์มาสอบถามก็เลยฮือฮากันไปทั่วอาณาจักร
อืม
จาก ประเทศลาวบ้าง
ครับ
สิงคโปร์บ้าง
ครับ
มาเลเซียบ้าง
ครับ
และประเทศไทยก็เยอะที่สุดเลยตอนนี้
อืมก็นั่นก็คือเรื่องราวบางส่วนนะครับ แล้วก็ยังมีประสบการณ์มากมายที่เราจะได้คุยกับลูกศิษย์หลายๆท่านในช่วงหน้า ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าปัจจัยจากการเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัยนั้น หลวงพ่อนำมามอบให้กับโรงพยาบาลจังหวัดน่าน
ส่วนหนึ่งลูกศิษย์จะเข้ามาถามอาตมาภาพ
ครับ
ที่ญาติโยม มีความจุดประสงค์มาเช่าตะกรุดโทนธรรมชัย
ครับ
รุ่นพลิกชีวิต
ครับ
ที่หลวงพ่อบอกว่าให้โรงพยาบาลให้จริงไหม
อืม
แต่จริงๆอามามีน้ำใจที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ให้โรงพยาบาล
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ให้คนเกิดแก่เจ็บตายที่มาขอที่วัด
อืม
เกี่ยวกับโรงศพ
ครับ
หรือ การเรียนการสอนที่โรงเรียนต่างๆที่เข้ามาขอ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ปัจจัยนั้น อาตมาภาพก็จะแยกเป็นสัดส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่ง ช่วยคนชรา
ครับ
ส่วนหนึ่งจัดซื้อแค่มือแพทย์
อืม
ให้แก่โรงพยาบาลน่าน
ครับ
ก็ช่วงเดือนพฤศจิกาที่สิบสองจะถึงเนี่ย
ครับ
อาตมาภาพก็จะหาปัจจัยที่ญาติโยมเช่าตะกรุดโทนธรรมชัยนี้
ครับ ครับ
จัดซื้อเครื่อง ออกซิเจน
อืม
ประมาณห้าสิบตัว
โอ้โห
ตัวละประมาณเกือบ สามหมื่น บาทเพื่อจะช่วยผู้เจ็บผู้ป่วย
ครับ
ที่ป่วยในโรงพยาบาลแต่ยังไม่หายดีขอลาออกไปอยู่บ้าน เครื่องออกซิเจนนี้ก็จะให้ผู้ป่วยยืมไปใช้ที่บ้าน
อ๋อ ครับ
เพื่อการไปต่อลมหายใจเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นเปรียบเสมือนว่าตะกรุดโทนธรรมชัยรุ่นพลิกชีวิตเหมือนกัน
อืม ก็คือเหมือนกับว่ายืมครุภัณฑ์ของทางโรงพยาบาลกลับไปที่บ้าน
เจริญพร
ใช่ไหมครับ
เจริญพร
พอหายดีก็กลับส่งส่งกลับคืน
เจริญพร
ก็คือได้วนเวียนใช้กันต่อต่อไป
เจริญพร
เรียกว่าเป็นการสร้างสาธารณประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้
เจริญพร
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ถ้าสนใจจะร่วมบุญในครั้งนี้มีเวลาอีกจนถึงปลายปี ปีนี้ปี ห้าเก้า
เจริญพร
นะครับ ถึงพฤศจิกายนก็ยังมีเวลาอยู่อีกเยอะเลย ท่านใดที่มีความสนใจอยากจะร่วมบุญในการทำภารกิจสำคัญครั้งนี้ก็ติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอณขณะนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปคุยกับลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์ในการเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัย ติดตามชมได้ในช่วงหน้าครับ เรายังอยู่กันที่ธรรมสถานตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์ตรงในการเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัยถ้าได้พบได้เจอเห็นหน้ากันแล้วคุณผู้ชมต้องบอกอ๋อได้เห็นหน้ากันบ่อยๆนะครับขอต้อนรับพี่ซุปเปอร์น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ด้วยครับ ครับ นี่นะพี่ซุปเปอร์น้อยที่เป็นผู้จัดการตลกคณะบิลลี่ผีน่ารักแล้วก็เป็นคนขับแท็กซี่แล้วก็ทำโต๊ะจีน
ครับผม
ที่เราได้พูดคุยกันในตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ วันนี้กลับมาหาหลวงพ่อ ที่ธรรมสถานมีงานใหญ่
ครับ
นะแต่ทราบว่า ก่อนหน้านี้ พี่มีประสบการณ์ โดยตรงอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ทีนี้เป็นเรื่องของการแคล้วคลาด เรื่องราวเป็นยังไงบ้างพี่
วันนั้นไป เอานักร้องไปร้องเพลงกันที่ร้านอาหาร
พานักร้องไปร้องเพลงนะครับครับ
ครับ ขากลับมา ปิกอัพแซงสิบล้อมาชน
ปิกอัพ ชนพี่เนี่ยนะ
ชนผมสลบเลยครับ
โอ้โห
สองคนกับลูกน้อง
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับเหตุการณ์นี้
กระเด็น เกิดขึ้นวันที่ วันที่เท่าไหร่นะ คือวันที่ละ
ประมาณกี่เดือนที่ผ่านมาครับ
เดือนเดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วนี่เองนะ
เดือนที่แล้วเองครับ
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ก็ที่แรกก็ใช้ไม้เท้าอยู่สองสามวัน
อ๋อ
เอ็กซเรย์สมอง
เกิดเกิดเกิดเหตุที่ไหนครับ
ทุกอย่าง ที่ ทางแยกวัดสะบัวของสิบเอ็ด
ทางแยกวัดสะบัวคลองสิบเอ็ด
เอ่อรังสิตนครนายก
รังสิตนครนายกนะครับ
ครับผม
คือพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับใครครับ
กับนักร้องครับ นักร้องขับผมซ้อน
อ๋อ เขาขับพี่ซ้อน
ครับผม
อยู่เลนฝั่งนี้
ครับ
แล้วจะแซงขึ้นหรือพี่อยู่พี่อยู่เฉยๆเนี่ย
เขาผม ผม ผมอยู่เฉยๆใช่
พี่ขับรถของพี่ตามปกติเลย
แล้วปิกอัพแซงสิบล้อ
คือแซงสิบล้อ
มาชน
ประสานงานพี่เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ มาชนเลย
ไอ้ยะ ปุ๊บกระเด็นเลย
ผมก็เดินสลบไป
สลบเลย
ครับผม
โอ้โหแล้วอีกคนหนึ่งเป็นไงฮะ
ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันครับ ก็กระเด็นมีมี
คนนั้นมีตะกรุดไหม อ๋อมีตะกรุดเหมือนกัน
หลวงพ่อเพิ่งส่งไปให้ได้สองวัน
อ๋อ
ได้ของสองหลังสองวันที่ได้ได้กดปุดไป
โอ้สองวันหลังจากได้ตะกรุด
หลวงพ่อส่งทางไปรษณีย์ไปให้ครับ
ไปรษณีย์เลยนะฮะ
นะครับ หลวงพ่อส่งไปรษณีย์
ไม่ได้มอบกับมือนะฮะ
ใช่ หลวงพ่อส่งไปรษณีย์เพราะ
อันนี้เป็นการยืนยันนะครับว่าทั้งถ้าของแท้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
อ๋อคือไม่ว่าจะบูชาจากช่องหรือจากที่นี่เนี่ยก็ของแท้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญคือรับตะกรุดแล้วเนี่ยลองนึกว่าถ้าสองถ้าไม่ได้ตะกรุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คิดว่าคง
ไม่ได้มาคุยกันตรงนี้แน่นอนเลย
ไม่รอดแน่ไม่ได้มายืนคุยตรงนี้แน่นอน
ที่ที่
เพราะประสบการณ์
ผมได้พูดในรายการเมื่อ รอบที่แล้วนะฮะว่าเอารูปโชว์ให้ดูในในรายการแล้ว
ครับ
ว่าพี่ไปหาหมออะไรเป็นยังไงต่างๆเนี่ยนี่คือวันนี้มามาชมมาเจอตัวจริงกันก็คือยืนได้เดินได้ปกติ
เดินได้ปกติครับ
ขับรถอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ขับรถได้แล้วครับ
ขับรถได้แล้วปกติโอ้โห
ครับเมื่อก่อนนั่งรถเข็นอยู่
แรกๆนั่งรถเข็นอยู่ไม่กี่วันแล้วมีฟกช้ำดำเขียวอะไรไหมพี่
ครับ ไม่กี่วันแล้วก็ใช้ไม้เท้า ไม่มีแผลเลยครับ มีนิดเดียวไม่มีเลือดเลย
ไม่มีแผลเลย
มี
โอ้โหตายละ
แขนบวมนิดเดียวทุกวันนี้ยังบวมนิดนิดครับ
แขนบวมนิดเดียวเองอ๋อ
แล้วก็ที่
แล้วมอไซค์พังไหมครับพี่
สะโพก ไม่พังครับทั้งรถทั้งคนไม่เป็นไรเลยแต่ว่าคนสลบ
ไม่เป็นไรเลย ถลอกนิดหน่อยแต่สลบ
สลบครับ
แล้วปิกอัพไปเลย
ไม่ช่วยเขาช่วยครับเขาช่วยเขาช่วย
อ๋อเขาช่วยเนาะโอ้ยังดีนะยังดีนะน้ำใจคนไทย
แต่ว่า กระเป๋าตังค์หายหมดเลย
แต่เอากระเป๋าตังค์หายหมดเลย ถือว่าฟาดเคราะห์เดี๋ยวจะรวยต่ออีกแล้ว
เขาช่วย ครับผม
ที่อยู่ด้านข้างคือถ้าจำได้นะว่าตอนนั้นสัมภาษณ์พี่เนี่ยบอกว่าแฟน
ครับ
ไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ไปทำไปเป็นแม่ครัวเนาะ
ทำอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กลับมาละ
กลับมาแล้วค่ะเออ
อ๋อแล้วจะไปอีกไหมฮะ
จะไปอีกค่ะ
ไปอีกโอ้โห
ค่ะ
หลวงพ่อบอกให้ไป
ครับ
เออ ใช่ <chuckles>
อ๋อ
ก็ได้บูชาหลวงพ่อหลาย ๆ อย่างตะกรุดด้วยแล้วก็
ครับ ตะกรุดด้วย
ด้วยความศรัทธาของ ของเราด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็เหมือนว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ
โอ้โห คือไปญี่ปุ่นไปไปมามาอยู่บ่อยๆเลย
เออ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ธุรกิจโต๊ะจีนก็ดีรุ่งเรือง
รุ่งเรืองนะฮะ
ใช่
จริงๆทีมงานของพี่น้อยมาวันนี้กันตั้งห้าคน
ห้าคน
ใช่ค่ะ
พี่กลับไปก่อนละ
กลับไปก่อน มีงาน
ค่ะ
เพราะมีงาน
ครับมีงาน
ใช่ค่ะอ๋อ
โอ้โห
บางที
ติดงาน
ถือว่าพาพี่น้อยมาส่ง
ใช่ส่งอย่างเดียว
ให้กับหลวงพ่อเพื่อมาช่วยงานมาร่วมงานกฐินในวันนี้
ใช่ใช่ค่ะอา
ครับ
แล้วก็รีบตีรถกลับกรุงเทพเลย
ครับไปเล่นงานคืนนี้
ค่ะ
โอ้โหฮะเล่นงานคืนนี้
ครับผม
ใช่ <chuckles>
แล้วจะทันไหมครับเนี่ย
คงคงงาน
โอ้โหเห
ขากลับ
<chuckles>
ยียบกันเต็มที่เลยนะฮะ
ที่ดอนเมือง
ค่ะค่ะ
ไม่กระจายเลย
ไม่ก็ใช่
นะฮะ
<chuckles>
โอ้โหก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ตรงอีกหนึ่งท่านนะครับที่บูชาตะกรุดโทนธรรมชัยไปแล้วก็ แคล้วคลาด
ครับผม
ปลอดภัย
ครับ
นะฮะก็ฝากกันไว้คุณผู้ชมที่ต้องการจะร่วมทำบุญนะครับเพื่อนำปัจจัยมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารและก็ทางขึ้น สำนักสงฆ์ธรรมชัยตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอณขณะนี้ครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อย
ครับผม
แล้วก็แฟนพี่เป็นอย่างมากเลยขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ <clears throat>
ครับ กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการตะกรุดโทนธรรมชัยครับอยากจะเรียนถามหลวงพ่อเพิ่มเติมนิดนึงว่าการที่หลวงพ่อได้นำปัจจัยต่างๆไปมอบให้กับโรงพยาบาลที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทางทางโรงพยาบาลได้เข้ามาขอความอนุเคราะห์ด้านปัจจัยตรงนี้หรือเปล่าครับหลวงพ่อ
เออขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกา อาตมาภาพเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย
ครับ
ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ญาติโยมจะถามว่า มีทางโรงพยาบาลมาขอปัจจัยเหรือหลวงพ่อ
ครับ
แต่อาตมาบอกเลยว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้มาขออาตมาภาพ
ครับ
แต่อาตมาภาพมีน้ำใจที่อยากช่วยผู้ป่วยจริง พ่อเจริญรอยตามหลวงปู่ขันธสุภาจโลที่หลวงปู่สอนว่า
อืม
เนน ถ้าเรามีแล้ว อย่าลืมช่วยโรงพยาบาล
ครับ
แต่มีลูกศิษย์บางส่วนจะถามว่าเอท่าน เอาโรงพยาบาลมาหากินไหม
ครับ
แต่อาตมาบอกเลยบอกว่าอาตมาภาพ บวชมาหนึ่งครั้ง
ครับ
ก็อยากช่วยเหลือสังคมไปตลอด
ครับ
คนเราทำความดีเนี่ยมันยากนะ
อืม
แต่ทำความชั่วมันง่าย
ครับ
อาตมาภาพบอกว่าฉันให้แบบน้ำใจ
ครับ
เกิดจากสายบุญธรรมชัยแท้จริง
อืม
แล้วก็เสร็จอามาบริจาคให้โรงพยาบาลน่านนั้น
ครับ
นับแต่พศสองห้าห้าศูนย์
ครับ
ถึงสองห้าห้าเก้ามา
ครับ
ถึงปัจจุบัน
ก็คือยังคงมอบอย่างต่อเนื่องมาตลอด
เจริญพร
ครับ
เหมือนปีพศห้าแปด
ครับ
ก็บริจาคให้โรงพยาบาลนั่นประมาณ เก็บ หกเจ็ด แสนได้
ครับ
แล้วก็บริจาคช่วงปกิกาที่สิบห้าที่ผ่านมา
ครับ
พศห้าแปด
ครับ
ก็ให้อีก สามแสนห้า
ครับ
ถ้ารวมก็เก็บล้าน
ล้านกว่า เพราะว่าเดือนเมษายนปีห้าแปดผมก็ได้เดินทางไปถ่ายทำการมอบด้วย
เจริญพร
นะครับก็มีภาพที่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างในรายการที่ผ่านมานะแล้วก็ปีห้าแปดที่ผ่านมาคือพฤศจิกายนก็ได้นำ ปัจจัยนั้นมอบให้กับโรงพยาบาลเช่นกัน
ได้
นะครับ
อาตมาภาพยังมีความภูมิใจที่สุด
ครับ
ที่เห็น ท่านผอ.โรงพยาบาลน่าน
ครับ
พร้อมเจ้าหน้าที่การเงิน
ครับ
และเจ้าที่เป็นพยาบาลทุกหน่วยงาน
ครับ
เข้าไปรับปัจจัยที่วัด
ครับ
อามาภูมิใจที่สุดที่ว่าโรงพยาบาลเข้าไปรับปัจจัย
ครับ
อันนี้แหละเป็นเงินสะอาดบริสุทธิ์ที่ญาติโยมเช่าตะกรุดโทน
ครับ อืม
ธรรมชัย รุ่นพลิกชีวิต
ครับ
ที่อาตมาภาพนำปัจจัยนี้ ไปซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่ผู้เจ็บผู้ป่วย
ครับ ครับ
เพื่อชุบชีวิตผู้ป่วย
อืม
ผู้ถวายปัจจัยทุกท่าน
ครับ
ก็เป็นการชุบชีวิตท่านทุกท่านเหมือนกัน
ครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือณปีห้าเก้านี้นะครับผมได้กราบนิมนต์หลวงพ่อลงมาที่กรุงเทพเป็นประจำในทุกๆเดือน
เจริญพร ทุกๆเดือน
ครับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่บ้างนะครับหลวงพ่อ
จริงๆนั้นอาตมาภาพจะอยู่ที่จังหวัดน่านนั้น ประมาณยี่สิบวัน
ครับ
จะอยู่แต่วันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ถึงวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ของทุกเดือน
ครับ
แต่ถ้าเข้ามากรุงเทพ
ครับ
วันที่สิบแปด
ครับ
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
ทุกรายเดือน
ทุกเดือนเช่นกัน
เดือนหนึ่งมาแค่
สิบวัน
สิบวันที่ลูกศิษย์นิมนต์มาโปรด
ครับ ครับ
บาสกอุบาสิกา
ครับเพราะว่ามีสายจากทางบ้านโทรมาสอบถามจะเดินทางไปที่จังหวัดน่านอาจจะไม่สะดวก
เจริญพร
ก็เลยถือโอกาสว่าอ่ะงั้นนิมนต์หลวงพ่อมาโปรดญาติโยมที่กรุงเทพและปริมณฑลและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะฮะที่จะมากราบหลวงพ่อแล้วก็มาติดต่อเช่าบูชาตะกรุดนะครับก็เพราะฉะนั้นก็คือ
เจริญพร
สถานที่เป็นที่ไหนนั้นโทรมาสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอณขณะนี้ว่าจะเข้ามากราบหลวงพ่อได้ที่ไหนใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เจริญพร
ครับทีนี้เวลารายการตะกรุดโทนธรรมชัยก็ได้หมดลงแล้วครับเดี๋ยวติดตามชมได้ในครั้งต่อไปจะมีบทสัมภาษณ์ของลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์ตรงในการเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัยในด้านใดบ้างก็ต้องติดตามสำหรับวันนี้ถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อตอนนี้เลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ